ครับวันนี้ก็สิมา ต้มปลากินครับ ต้มปลา ปลานิลครับ ต้มสมปลานิลครับ เอาพริก เอาเม็ดสุกๆก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียเอาของเอาเม็ดสุกก่อน พอแล้วครับแค่นี้พอ กระเทียมใส่2 กีบพอครับ ตำพริกก็ใส่เกลือจักหน่อยนะครับ ใส่เกลือนิดนึงครับ ชับ ตำก็บ่ต้องให้มันแหลกครับตำพริก ให้กระเทียมแหลกก็พอครับ พริกกระเทียมเนี่ย หอมครับหอม ครับแค่นี้พอครับ ที่นี่กับ เปิดแก๊สครับทีเนี้ย โอเคติดแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็ เอาน้ำปลาร้านะครับใส่ นี่ครับน้ำปลาร้า ยี่ห้อใดก็ได้ครับ น้ำปลาร้า น้ำปลาเดี๋ยวค่อยปรุงนะครับ ตำเอา ต่อไปก็ พริก เอาพริกที่ตำแล้วนะครับ นี่ครับ ใส่เลยครับ ใส่หมดเลยครับตำแล้วครับ มันนี้มันมีใบมะขามต้องเอา มะนาวเนี่ยใส่นะครับ ใส่มะนาวเปรี้ยวๆครับ ต่อไปก็ ซอยหัวข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ เสียงดังจักหน่อยครับ <laughs> นี่ครับหัวข่าใบมะกรูด ตะไคร้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยล้นกระจายกระจายเลย หัวข่าประมาณนี้ครับ ซอยเลยครับล้างให้เรียบร้อยแล้วซอยเลยครับ ใส่ให้หมดเลยครับซื้อมามื้อนี้ พอครับโอเค หัวข่าวันนี้กับใบมะกรูดนำครับ ใบมะกรูดตะไคร้ก็ใส่สักสองหัวพอครับ ต้มไว้ ต้มให้น้ำเดือดแล้วยังเอาปลาลงนะครับ ถ้าบ่นั่นก็ปลามันสิคาว ต้มปลานั่นเครื่องต้องถึงนะครับ นี่ครับเอาใส่เลยครับที่นี่ ใส่หม้อ นี่นะครับ โอเคครับอีก5 นาทีมาดูกันครับ อีก5 นาทีน้ำเดือดแล้วปลาใส่เลยครับ ครับนี่ก็น้ำก็เดือดแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เอาปลามาใส่ ปลานะครับนี่ครับปลา ใส่หมดนี่เลยครับ เอาหัวใส่ก่อนครับ เต็มหม้อเลยครับแค่นี้พอครับ บ่ใส่หมดครับ อีก10 นาทีมาดูกัน แค่นี้ครับ อีก10 นาทีมาดู อันนี้คือต้มส้มปลาครับ แซ่บๆเลยครับ ครับนี่ก็ สุกแล้วครับที่นี่ ปลาสุกแล้วที่นี่ก็ต้องปรุงนะครับ เอาน้ำปลาใส่จักหน่อยครับ น้ำปลาใส่ โอเค ขาดบ่ได้ก็คืออันนี้ครับ ผงนัวครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับ เอาจัก2 ช้อนเลยครับกะว่าสิแซ่บหลายๆครับ เสร็จก็ ต้มเปรี้ยวนะครับคือมะนาวครับต้อง บ่มีใบบักขามต้องเอาบักนาวใส่เลยครับ เอาบักนาวใส่จักหน่วยพอครับบ่ใส่หลาย แค่นี้ครับพอ นี่ครับ ใส่แค่นี้พอครับ หน่วยเดียวพอ ต้มส้มเอาใส่ทั้งเปียกเลยครับ ต่อไปก็ เอาใบบางรักเนาะครับใส่ ใบบางรักกับตรงนี้เลยครับนี่ ใส่หมดนี่เลยครับ ใส่แล้วก็ต้อง ปรุงเลยแหละครับปรุงเลย <laughs> บนปรุงครับ เอาปลาขึ้นมาทับนี่ <laughs> แซ่บๆเลยครับพี่น้อง ซิมจักหน่อยครับ เพราะว่าสิได้ปรุง โอ้รู้สึกว่า สิจืดไปจักหน่อย จืดแบบนี้ต้องเอาน้ำปลา จืดน้ำปลาครับ พอน้ำปลาแค่นี้พอ เดี๋ยวจะเอาเกลือใส่อีกจักหน่อยครับ เอาเกลือใส่ครับ รู้สึกว่าบ่สมเท่าไรครับ บ่สมเท่าไรก็ จัดไปเลยครับ บักนาวไปจักเปียงหนึ่ง พ่อบ่ต้องบีบบักนาวใส่เลยครับ เสร็จแล้วขึ้นโต๊ะเลยบัด ขึ้นโต๊ะได้ครับ โอเคครับ ขึ้นโต๊ะครับขึ้นโต๊ะ ขึ้นโต๊ะครับ เด็ดๆเลยครับพี่น้อง ปิดแก๊สแล้วครับ พอแล้ว ขึ้นโต๊ะครับ ต้มสมปลานิล